สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ มีก้อนเมฆหนึ่งก้อนนะครับมาดับบังดวงอาทิตย์ ทำให้แดดไม่จ้านะครับผมเนาะ นี่ ทีมงานโครงหลังคาเรานะครับผมเนาะ ก็เก็บกล้องขึ้นรถไปแล้วบางส่วน นี่ อันนี้เหลือพี่ไม่เอา <laughs> เมียเขาเอากลับไปเอง อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ ใช่ใช่ ครับ ยังไม่ได้ขึ้นเสาที รอเสาที ข้างหน้านี่ก็หักลงมาใช่ไหม ครับ ออกมากี่เมตรพี่ ตั้งเชิงชายด้วยเหรอ อ๋อ
ไม่ได้ดูแบบ
ครับ
แต่เสาเขาโผล่ไว้น่าจะมีนะ ไว้ทางเดิน
แต่ระหว่างกรอบเสาเนี่ยมันเม็ดยี่ไหมอ่ะ
ต้องวัดเอาตรงนั้นก่อน
เม็ดยี่เหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเชิงชายด้วยก็น่าจะเมตร50ครับ เอาต้องยื่นออกเม็ดนึงนะ ทุกคนลงหมดแล้วเหลืออีกคนนึงอ่ะ <laughs> อีกคนนึงจะลงยังไง <laughs> อ๋อปลูกเหล็กขึ้นไปรับไว้แล้วนะ <laughs> นี่ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ช่างคนสุดท้ายนะครับติด ปิดลอนเสร็จสับเรียบร้อยครอบหลังคา ลงแล้วนะครับ จบงาน นะครับ เสร็จนี่ก็ยังมีเก็บด้านหน้านะครับยื่นที่ยื่นออกมานะครับระเบียงทางเดินนะครับ รอบหลังนะครับผม รอบนี้ก็จะกลับไปคุณหารที่ว่าเจจำปีนะครับ ไปเทการเทเสาไว้นะครับผมเนาะ ทางนี้ก็ไปนู่น ส่วนเจจำปีก็วกกลับมานี่ครับผม แน่นอนครับ โอ้โหเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยเครื่องมือ แล้วก็เครื่องมือคน <laughs> หม้อไห <laughs> โอ้ครับดูช่างครบสูตร <laughs> แน่นอน ไม่อด
ด้วย
ทั้งเครื่องมือทำมาหากิน ครบหมดหม้อไหกระทะ ครกตำส้มตำมะละกอบักฮงมีครบหมดแน่นอนจริงจุดนี้ <laughs> ไม่อดแน่นอน
ไปทั้งครอบครัว ทำกินเอง
อ๋อซื้อกินมันไม่ค่อยอร่อยนะ
ครับซื้อกับข้าวไปทำกิน
ไม่ค่อยถูกปาก ใช่ ร่มรื่นแล้วครับทีนี้
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
ข้างหน้า
ค่อยมาด้านหน้าทางเดินฟุตบาท วันนี้เลิกงานกลับบ้านไม่ไปคุณหานเนาะ ไม่ต่อแล้วนะป่านนี้เนาะ
ไม่ต่อให้บ่ายกว่าแล้ว นั่นเลย
ของใจคุณพี่ เดี๋ยวไปดูกันถึงยาวตอนที่
ของยายจำปี ระดับน้ำนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ ทีมงานชุดนี้นะครับอยู่บ้านเดียวกันนะครับกับแองจี้นะครับผมนะ ก็ จังในละแวก หมู่บ้านไกลๆกันทั้งหมดนะครับผมเนาะ ชึบเรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับช่างเดินทางกลับแล้วนี่ โอเคครับผม โอเคครับมีช่างเดินทางกลับกันเรียบร้อย นะครับคืบหน้าไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมเนาะ โอเคครับผมช่างเดินทางกลับเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อย่ากดคำโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดีครับ